สระผมบ่อยแค่ไหนถึงจะดี เคล็ดลับเพื่อสุขภาพผมที่สมบูรณ์แบบ หลายคนสงสัยว่าฉันควรสระผมบ่อยแค่ไหน จริงๆ แล้วคำตอบขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคล เช่นประเภทหนังศีรษะ และผมรวมทั้งสภาพแวดล้อม และความเป็นอยู่แค่รู้จักปรับก็ไม่ต้องกังวลว่าสระมากไปหรือใครจะว่าน้อย สำหรับคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเขตร้อนชื้นการสระผม สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เพียงพอแล้ว แต่ถ้าคุณมีหนังศีรษะมันอาจต้องเพิ่มเป็นวันเว้นวันหรือทุกวันอย่าลืม ไม่ควรสระผมบ่อยเกินวันละหนึ่งครั้ง เพื่อรักษาความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ ถ้าคุณรู้สึกว่าผมมันเร็วจนทนไม่ไหวลองสระเบาๆทุกวัน โดยใช้แชมพูสูตรอ่อนโยนวิธีนี้ ช่วยลดความมัน โดยไม่ทำร้ายสมดุลน้ำมันธรรมชาติของเส้นผม หรือหันมาใช้ดรายแชมพูในวันที่ยังไม่อยากสระจริงจัง อย่าสระผมตามใจเพียงอย่างเดียว แต่ลองสำรวจและปรับให้เข้ากับความต้องการของคุณเอง ทั้งไลฟ์สไตล์อากาศ และประเภทเส้นผมถ้าคุณชอบแชร์ไอเดียดีๆแบบนี้กดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกเราว่า คุณสระผมบ่อยแค่ไหน